แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี
ตอนที่เกิดเหตุการณ์รู้สึกกลัวแล้วก็ไม่รู้จะไปพึ่งใคร ก็มีทีมงานของสถาบันฝีมือแรงงาน ยี่สิบห้า นราธิวาสที่มาช่วยในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกของผมแรกๆก็ กลัวเหมือนกัน กลัวว่า ไม่มีหน่วยไหนมาช่วย ในด้านต่างๆ พอกรมพัฒนาฝีมือ มาช่วยคนประสบภัยในมูโนะ กับผมเองรู้สึกดีใจมากๆที่เอาเด็กๆครอบครัวมาซ่อมแซมบ้านผมที่เสียหายที่ชำรุด แล้วก็เร่งทำให้เสร็จเร็วๆ แล้วทีนี้ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานมาช่วย ผมก็โล่งใจแล้วขอบคุณมากๆที่ทำให้ผมได้มาอยู่ในบ้าน แต่ก็ได้ทำงานต่อ ผมก็ มีกำลังใจขึ้นมากเลย ขอบคุณครับ
ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี